วันนี้นะคะพาไปดูปลาเผือกค่ะ ซึ่งลำตัวจะมีสีขาวแวววาวสะอาดสะอ้านเลยนะคะ โดยนายอภิชาติมากับหรือน้องเบ้นอยู่ที่ร้านอ้อมซาลาเปาสี่แยกคอกเป็ดตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ได้เอาปลากดเผือกมาให้ดูหลังจากที่ได้ไปตกปลาและก็ได้มาค่ะ โดยน้องเบ้นได้บอกว่าปกติแล้วน้องเบ้นชอบตกปลาเมื่อเวลาว่างก็จะออกไปตกปลาเสมอ และเมื่อช่วงเย็นของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ได้ไปตกปลาที่คลองปลาไก่ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะออกไปยังคลองตำมะลัง โดยได้ปลาดุกทะเลสองตัวและปลากดขี้ลิงสองตัว เมื่อตกตัวสุดท้ายปรากฏว่าดึงเบ็ดขึ้นมารู้สึกแปลก เนื่องจากปลาที่ตกได้มีลำตัวสีขาวทั้งตัว ซึ่งก็ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน เมื่อแกะเบ็ดออกจากปลาพบว่าเป็นปลากดลักษณะที่ต่างจากปลากดตัวอื่นๆที่ตกได้ คือลำตัวมีสีขาวเหมือนมุกที่บริเวณลายของปลาก็จะเป็นสีเงินแวววาวสวยงามมาก ตาและครีบเป็นสีแดงอมชมพู จึงรีบเก็บของและกลับบ้านทันทีเลยค่ะ โดยน้องเบ้นรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้ปลาตัวดังกล่าวมานะคะ เพราะไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เมื่อนำกลับมาบ้านพ่อและแม่เพื่อนบ้านต่างมาดู ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อนเช่นกันค่ะ โดยชาวประมงรายหนึ่งนะคะที่ได้มาดูปลากดเผือกก็ได้บอกนะคะว่า ก็ตนเองก็ได้ทำประมงออกเรือมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วไม่เคยเห็นปลากดสีขาวเผือกแบบนี้ และไม่เคยได้ยินว่ามีใครพบเห็น มีใครพบหรือได้ปลากดเผือกแบบนี้มาก่อน ลำตัวปลากดมีสีขาวเหมือนมุก ตาและครีบสีแดงอมชมพู หางก็จะมีสีแดง มีลายสีเงินแวววาวสวยงามมาก บางคนบอกว่านายอภิชาติหรือน้องเบ้นโชคดีที่ได้ปลาตัวนี้มา และคนที่ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นของสวยงามแบบนี้ สำหรับปลากดเผือกตัวนี้นะคะ นายอภิชาติหรือน้องเบ้นบอกว่า หากว่ามีผู้สนใจในปลากดเผือกตัวนี้ ก็ยินดีจะขายให้นะคะ หากผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ของน้องเบ้นนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ
มากันคือยัง
คือตกเบ็ดตกไปเรื่อยๆตกธรรมดาเหมือนตกไปเนี่ยครับคือตกไปตกมาถึงมันกินมา พอกินมาก็ดึงขึ้นเรือถึงกินข้าวเววมาเลย
โอ้โหดีใจละวันเลยนะ
ครับ ดีใจเราบ้านเลย
มาถึงมันเรียกอมเถื่อนเดี๋ยวมัด
นั่นเลย
ได้ได้มากี่ตัววันนั้น
วันนั้นได้มาตัวได้ปลาลูกเล่มาสอง
ว่า
ถึงก็ได้ปลากดขี้ลิงตัว ธรรมดาธรรมชาติก็มาสองตัวที่มีตัวนี่เป็นห้าตัว
อ๋อก็คือตอนพ่อมาตอนแรกเราคิดว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นตัวปลาเลยไม่รู้เหมือนกันเปลือกก้าวเวว
อืม
นั่นเลยก็วิ่งล้อมมาเลย
ค่ะ เราตกตกปลาเรา ตกมากี่ปีละ
ผมตกมานะเป็นสิบปีได้ผมไม่ตก
แต่ตก เพิ่งเพิ่งตัวนี้ตัวแรกกัน
เพิ่งอะไรตัวเล็ก
อืม ถ้ามีผู้สนใจงั้นเราขายไหม
เราขายครับเสนอราคามาเลยถ้าราคาสนใจก็ขาย
เราเคยเห็นไหมปลานี้
ไม่เคยเห็นครับ อาริบว่าปีอันนี้ผมบอกเล่ออกง่าปลามีลังครับปลาเนี่ยฮะอยู่ออกตกปูตกไร
ไม่มีคนไม่ไม่มีใครพบเลยเนาะ
ไม่ไม่มีครับเนี่ยตัวไหนของตะตุนนะผมว่า
โอ้
มันจริงๆนะเขาโชคดีนั้นได้ได้นะเพราะว่า
นั่นแหละ
ผมว่าโมประโม